คุณผู้ชมครับ เชื่อหรือไม่ โลก MotoGP กำลังถูกเขย่าแบบสุดขีด สนามใหม่ Balaton Park ประเทศฮังการี เพิ่งเปิดตัวเป็นสนามแข่งขัน MotoGP แต่ละนักบิดต้องเจอโค้งสุดหิน ความเร็วสูงสุด และแรงกดดันที่เกินขีดจำกัด และใครล่ะที่จะขึ้นเป็นราชันของสนามนี้ คำตอบชัดเจน Marc Márquez นักบิดแชมป์โลกหลายสมัยจาก Ducati Lenovo กวาดโพลโพซิชันแรกไปครองแบบดุเดือด เฉือนชนะ Marco Bezzecchi จากอพริเฮียในวินาทีสุดท้าย ลองจินตนาการสนามใหม่ที่ไม่มีใครคุ้นเคย นักบิดทุกคนต่างต้องปรับตัว อ่านสนามแบบสดๆ และตัดสินใจด้วยความเร็วที่บ้าคลั่ง มาร์เกซทำมันได้สำเร็จแบบไม่มีข้อผิดพลาด รอบ qualify ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว มันคือสงครามจิตใจและเทคนิคขั้นสูงสุด Marc Márquez Ducati Lenovo ทำรอบใหม่เร็วที่สุดในสนาม แสดงให้เห็นถึงประสบการณ์และสัญชาตญาณนักสู้ มาโกเบสเซกิ อพริเลียเรซิ่งทีม คู่แข่งตัวฉกาจเฉือนในวินาทีสุดท้ายจากมาร์เกซ แสดงให้เห็นว่าความพยายามและความมุ่งมั่นไม่ได้ลดน้อยลงแม้ในสนามใหม่ ฟาบิโอ Di Giannantonio จากเปอร์ตามินาเอนดูโร วี อาร์ สี่สิบหก จากแถวหน้าสู่แถวหลัง สร้างแรงบันดาลใจให้ดาวรุ่งเห็นว่าความเร็วและกลยุทธ์คือกุญแจสำคัญ เฟอร์มิน Aldeguer จาก Gresini Racing MotoGP อีกหนึ่งดาวรุ่งที่ไม่ยอมใคร เขาทำผลงานได้ดีแม้เริ่มจาก คิว วัน เปโตร อากอสตา Red Bull เค ที เอ็ม Factory ประสบอุบัติเหตุในรอบแรก แต่กลับมาทำเวลาได้ดีในรอบ สอง แสดงถึงหัวใจนักสู้และความไม่ยอมแพ้ ฟรานเชสโก Bagnaia Ducati Lenovo ไม่สามารถผ่านเข้ารอบ คิว สอง ได้ นี่คือความโหดร้ายของสนามใหม่ สนาม Balaton Park เป็นสนามใหม่เอี่ยม มีทั้งโค้งแคบ โค้งกว้าง และจุดเบรกสุดท้าทาย ความเร็วสูงสุดอาจทำให้นักบิดรู้สึกว่าเวลาหยุดเดินชั่วขณะ ใครจะปรับตัวเข้ากับสนามใหม่ได้เร็วที่สุด ใครจะพลาดแล้วต้องเสียอันดับไป ทุกการเบรก ทุกการเร่ง คือการตัดสินชะตาชีวิตและอันดับในสนาม มาเกวสไม่ได้มาเล่น ๆ เขารู้ว่าสนามใหม่หมายถึงไม่มีใครมีข้อมูลครบ ดังนั้นสิ่งที่ทำให้เขาผงาดคือ หนึ่ง. การเลือกยางและจังหวะรอบที่แม่นยำ สอง. การอ่านสนามและโค้งแบบเรียลไทม์ สาม. การคุมแรงกดดันแบบนักรบตัวจริง นี่คือเหตุผลที่ทำให้เขาเฉือนชนะ Bezzecchi เพียงวินาทีเดียว Bezzecchi และฟาบิโอ Di Giannantonio ทำให้เราเห็นว่าไม่มีใครกลัวมาเกวส พวกเขาพร้อมที่จะสู้ถึงวินาทีสุดท้าย ฟาบิโอ Di Giannantonio จาก คิว วัน สู้แถวหน้า แสดงให้เห็นความเด็ดเดี่ยวของนักบิดดาวรุ่ง Aldeguer จาก Gresini Racing MotoGP ไม่ยอมใคร แม้เริ่มจากรอบแรก คำถามสำหรับแฟนๆ คุณคิดว่าใครจะสู้มาเกวสได้ในวันอาทิตย์นี้ เปโตร อากอสตา ประสบอุบัติเหตุในรอบแรก แต่กลับมาทำเวลาได้ดีในรอบสอง นี่แสดงถึงหัวใจนักสู้ที่แท้จริง ลองถามตัวเอง ถ้าคุณอยู่ในจังหวะเดียวกับอากอสตา คุณจะลุกขึ้นสู้ต่อหรือถอยหลัง MotoGP คือเกมของเส้นเผากับความเร็วสูงสุด สนาม Balaton Park คือเวทีที่นักบิดต้องอ่านสนามแบบเรียลไทม์และตัดสินใจเสี่ยงทุกวินาที โค้งแคบเท่ากับพลาด เท่ากับสูญเสียอันดับ การเร่งรอบสุดท้าย เท่ากับโอกาสทำลายสถิติ เท่ากับความเสี่ยงสูง คุณพร้อมดูนักบิดกระแทกความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบไม่นอมถอยหลังหรือยัง การ qualify ครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่า MotoGP คือสงครามใจและกลยุทธ์ ไม่ใช่แค่ความเร็ว มาเกวสคือราชัน Bezzecchi และดาวรุ่งคือทหารผู้กล้า Bagnaia คือบทเรียนว่าแม้เป็นแชมป์เก่าก็ไม่อาจประมาทได้ ถ้าวันอาทิตย์นี้เราจะได้เห็นการแข่งขันเต็ม max สิ่งที่ต้องจับตามองคือ หนึ่ง. การเริ่มต้นแถวหน้า ใครจะได้เปรียบ สอง. การเลือกยาง ใครจะทนต่อความร้อนและแรงกดดันได้ดีที่สุด สาม. การต่อสู้แบบตัวต่อตัว มาเกรสจะยังเหนือชั้นเหมือนรอบ qualify หรือไม่ วิเคราะห์ความสามารถของนักบิด Marc Márquez ประสบการณ์ สัญชาตญาณ และกลยุทธ์เท่ากับอาวุธลับ Bezzecchi ดาวรุ่งที่กล้าสู้ทุกโค้ง Di Giannantonio Q one สู้แถวหน้า เท่ากับพิสูจน์ว่าใครก็ทำได้ คุณคิดว่าใครคือคู่แข่งจริงของมาเกวส เสียงเครื่องยนต์ ควันยาง ความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทุกอย่างคืออารมณ์ที่กระแทกใจแฟนๆ คุณรู้สึกตื่นเต้นแค่ไหนกับสนามใหม่ คุณเชียร์ใครจะขึ้นโพเดียม นี่คือความสนุกของ MotoGP สำหรับวัยรุ่นและวัยทำงาน ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปี ทุกวินาทีในสนาม Balaton Park คือการตัดสินชะตาชีวิตและอันดับ เบรกผิดเท่ากับสูญเสียอันดับ เร่งเกินอาจเสียการควบคุม คุณกล้าพูดไหมว่า คุณจะไม่ตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็นนักบิดโค้งสุดท้าย มาเกวสคว้าโพลเท่ากับมีโอกาสสูงในการชนะ Bezzecchi และ Di Giannantonio เท่ากับต้องรุกหนัก สนามใหม่เท่ากับใครก็อาจทำลายสถิติได้ นี่คือการแข่งขันที่ดุเดือดที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า คุณคิดว่า ใครจะเป็นราชัน MotoGP ในวันอาทิตย์นี้ ใครจะพลาดและต้องเจ็บปวดกับอันดับหลัง ถ้าคุณเป็นนักบิดจะเลือกกลยุทธ์แบบไหน มาเกวสแสดงให้โลกเห็นแล้วว่า ความเหนือชั้นไม่ใช่เรื่องโชค แต่เป็นการวางกลยุทธ์ ประสบการณ์และหัวใจนักสู้ แฟนๆ ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม วันอาทิตย์นี้จะเป็นสงครามความเร็วเต็ม max ใครจะขึ้นโพเดียม ใครจะพลาด ทุกวินาทีคือเรื่องราวที่จะพูดถึงไปอีกนาน คุณพร้อมหรือยังที่จะเห็นราชัน MotoGP ปะทะกับทุกคู่แข่งในสนามใหม่ ใครจะหยุดมาเกวสได้